สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว หมวก Rideword เขียวจากกิจกรรมฟรี ขอเรียกแบบนี้จะได้เข้าใจตรงกันในคลิปนี้ครับ และ Rideword ฟ้า ที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เวลาผมเล่นหรือผม live stream นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะ อ่ะ โดย เตือนไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวแน่นอน และก็จะทำให้ละเอียดนะครับ โดยประเด็นที่ผมจะแยก ไว้ ที่จะทำในคลิปนี้คือ ห้า ตัวอย่างนะครับ เนาะ โดยเริ่มจากอันนี้ หนึ่ง ผมจะทดสอบ Rideword เขียวที่บวกศูนย์ โดยจะไม่ใส่มัฟมังกรแดงหรือกระทะสามแมงแดงนะครับ สอง ผมจะทดสอบ Rideword เขียวที่บวกสี่ ไม่ใส่มังกรแดงและ กระทะสามแมงแดงเหมือนกัน ส่วนคุณสมบัติของ Rideword เขียว เดี๋ยวค่อยว่ากัน สาม ใช้ Rideword ธรรมดา ไม่ใส่กรแดงและกระทะสามแมงแดงครับ สี่ นะครับ ผมจะใช้ Rideword เขียวบวกศูนย์ บวก แมงแดง แล้วก็บวกกรแดงนะครับ ก็คือเต็มสูบไปเลย แล้วก็ ห้า จะใช้ Rideword เขียวบวกสี่ บวกแมงแดง แล้วก็กรแดง แล้วก็ หก นะครับ ผมจะใช้ Rideword ธรรมดาบวกแมงแดงกับกรแดง ก็คือเซตที่เราใช้เป็นประจำปกติอยู่แล้วเนาะ อืม ผมจะทดสอบ หก เซตตามนี้นะครับ เพื่อนๆ โดยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ในส่วนต่อๆไปนะ ว่าอันไหน เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันอย่างนี้เนี่ยแหละเนาะ ส่วนอันไหนที่ไม่สำคัญเนี่ย เป็นช่วงตีมอนหรืออะไรเนี่ย ผมอาจจะกกอให้บ้างนะครับ เนาะ จะได้ไม่ยาวเยินเยอะเกินไป แต่ยังไงก็ยาวแหละ คลิปนี้ก็ทำให้ อย่างตั้งใจนะครับ เนาะ มา เรามาดูคุณสมบัติมันครับ ว่าเป็นแบบไหน เจ้า Rideword เขียว มาครับ เรามาดูคุณสมบัติของหมวก Rideword เขียวและ Rideword ฟ้าไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งที่ Rideword เขียว ได้ขึ้นมามากกว่า Rideword ฟ้าคือ All Status บวกสอง เอช พี บวกห้าร้อย เอช พี บวกหนึ่งร้อย แล้วก็ลดไล่แบบแปรผัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และ ไม่เสีย สิบ เอช พี ทุกๆ ห้า วิเหมือน Rideword ฟ้านะครับ สำหรับ Rideword เขียว มา นี่คือ ในส่วนที่ Rideword เขียวมีมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ โอกาสในการดูด เอช พี และ เอส พี กันนะครับ สำหรับ Rideword ฟ้า โอกาสในการดูด เอช พี นะครับ เมื่อเราโจมตีทางกายภาพ มีโอกาสดูด ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสที่จะได้รับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอช พี เมื่อเราทำจะเมื่อเราทำการโจมตีออกไปนะครับ ส่วนเจ้า Rideword เขียวมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูด เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือน้อยกว่า สอง แล้วนะ ทั้งโอกาสดูดและโอกาสที่จะได้รับ ของการโจมตีทางกายภาพ โดยในวงเล็บบอกว่าทุกการอัปเกรด สาม ขั้นเพิ่มการดูด เอช พี อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ณ ที่นี้เราจะตีที่จุดปลอดภัยก็คือบวก สี่ ก็เท่ากับว่าเราจะได้เพิ่มมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ โดย Rideword เขียวถ้าตีที่บวก สี่ ก็จะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ในการดูด เอช พี และ จะได้ เอช พี คืนมาถ้าบวก สี่ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มโอกาสดูดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม อ่ะ อันนี้จบในส่วนของ เอช พี ไม่งงเนาะ เออ ถ้างงลองไล่ๆย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดนึงแล้วค่อยๆฟัง ต่อไปในส่วนของ เอช พี ครับ เมื่อเราโจมตีทางกายภาพ มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Rideword ฟ้าที่จะได้รับ สี่เปอร์เซ็นต์ คืนมานะครับ ส่วน Rideword เขียวมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ที่จะดูด เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้น้อยกว่า Rideword ฟ้าอยู่ สาม แล้วนะ เพราะว่ามีโอกาสแค่เปอร์เซ็นต์เดียวที่จะได้ เอช พี คืนมา แต่ในวงเล็บครับ เขาบอกทุกการอัปเกรด สี่ ขั้น ก็คือบวก สี่ บวก แปด บวก สิบสอง ก็จะได้ เอช พี เพิ่มขั้นละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวก สี่ ได้โอกาสดูดเพิ่มมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของเจ้า Rideword ธรรมดา อันนี้เราจะคุยกันที่บวก สี่ ธรรมดาเนาะ ส่วนใครมีความสามารถในการไปบวก แปด ก็ ค่อยว่ากัน แต่ผมว่าโอกาสน่าจะน้อยแหละ เออ ถ้าบวก แปด ก็จะได้เพิ่มมาเป็นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะใกล้เคียงกับ Rideword ฟ้า แต่ณที่นี้เราคุยแค่บวก สี่ พอครับ อ่ะ เนี่ยคือคุณสมบัติของเจ้า Rideword เขียวกับ Rideword ฟ้านะครับ ก็มีความต่างครับ เนาะ มีความต่างอยู่แล้ว เพราะเป็นของกิจกรรมฟรี และ Rideword เขียวไม่มีรูครับ ส่วน Rideword ฟ้าจะมีรู Rideword ฟ้าจะ flexible มากกว่า สามารถไปใส่การ์ดอะไรก็ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการ ส่วน Rideword ฟ้าผมไม่ตีบวกนะ ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นตามที่บอกนะครับ เนาะ ตีแค่ Rideword เขียวพอ โดยที่ผมจะไปทดสอบ ครั้งนี้ก็คือที่ที่เราฟาร์มเงินเก็บเลเวลปกติ แมกมาชั้นสองครับ เดี๋ยวผมจะต้องกดประกันไว้ด้วย คาดว่าตายแน่นอนครับ เพราะไม่ใส่แมงแดง ผมคาดว่าตายแน่นอน ก็จะ buff อาหารพวกนี้นิดหน่อย เพิ่ม status นะครับ ไม่ได้อะไรเยอะแยะ แค่ สาม แค่ สี่ เนาะ เออ อาจจะกันตายได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ เอ บี เซนเร่งแค่นั้นพอจะได้เห็นภาพชัดๆ ไป ไปทดสอบกันเลยครับ ขั้นแรก ผมจะใส่ หมวก Rideword ฟ้าก่อนนะ Rideword ฟ้าก่อน โดยที่ไม่ใส่แมงแดงและกระทะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมกมาชั้นสองครับผม มาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แมกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะ ผมขอใส่ Rideword ก่อน อ่ะ อันนี้ผมใส่ Rideword โดยผมไม่ใส่อะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวผมถอด Shadow นี้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูด เอช พี ใช่ไหม เออ แล้วที่เหลือไม่มีอะไร อันนี้เพิ่ม เอช พี เฉยๆ อันนี้เพิ่มค่า Attack ไม่เกี่ยวกับการดูด เอช พี เอช พี นะ เออ เดี๋ยวจะหาว่าโกงนะครับ มา ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทดสอบกันครับ กดประกันก่อนด้วย ไป ลุย เดี๋ยวผมจะทดสอบที่ สาม นาทีนะครับ ทุกการทดลองทั้ง หก ทดลองเลยนะครับ เราจะเอาเกณฑ์ประมาณ สาม นาทีนะครับ เพื่อนๆ เราแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกัน อ่ะครับ ครบแล้ว สาม นาทีสำหรับ Rideword เขียว เห็นความแตกต่างอะไรไหมครับ ผมมีในใจแล้วนะ ถ้าใส่ของเซตนี้เหมือนกันนะ โอเค ต่อไปครับ เราไปเอา Rideword เขียวบวกสี่กัน และมาทดลองครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาไปบวกสี่ แล้วเรากลับมาเจอกันที่แมกมาชั้นสองเหมือนเดิมครับ มาครับผม เมื่อกี้ผมต้องขอโทษด้วยนะ ผมลืมอีกแล้ว ผมเสียบชาร์จแบตไว้ และมันมีเสียงจีจีจีใช่ไหม เออ ขออภัยแล้วกันครับ แต่ไม่เป็นไร ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยช่วงเมื่อกี้ ก็ไอช่วงที่ทดสอบอะเดี๋ยวผมปิดเสียงให้ เออ แต่ช่วงที่ผมพูดอะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันมีเสียงจีจีนิดนึง อ่ะ มา ผมไปเอา Rideword เขียวบวกสี่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่ สาม นาทีเหมือนเดิมครับ ไป ไปเข้าไปในแมกมาชั้นสองกันครับ เดี๋ยวเริ่มตรงนี้เลยนะครับ สาม นาทีเนาะ ไป เราจะใช้ Rideword เขียว โอ้ ผมลืมเลย อันนี้ต้องขออภัยด้วย ผมดันไปบวกสี่มาก่อน อืม ความจริงผมต้องทดสอบบวกศูนย์ Rideword เขียวแมงแดงกรแดงก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปผมใส่ Rideword เขียว กรแดง แล้วก็แมงแดงนะครับ เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วย พอดีลืม ว่าต้องมาทดสอบอันนี้ด้วย เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังทีหลังแล้วกัน ไป ต่อไปเราจะใส่ Rideword เขียว มังกรแดง แล้วก็ การ์ดแมงแดงนะครับ ในกระทะ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนของกันแป๊บหนึ่ง อ่ะ มา ผมเปลี่ยนของก่อน เดินเซิร์งเลยนะครับ จะได้ไม่อยู่กับที่เกินไปนะ จะได้ดูเห็นเห็นชัดๆนะครับ
Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight.
Isn't she lovely? Isn't she wonderful?
อ่า มาครบสามนาทีแล้วนะครับ สำหรับ Rideword เขียว แล้วก็ของเราเต็มสูบที่เราเคยไว้ใช้ฟาร์มนะครับ ต่อไปถึงคิวของเจ้า Rideword ฟ้า มาครับ ใส่ Rideword ฟ้าครับ เริ่มทดสอบนะตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอา เอช พี ให้เต็ม และเริ่มทดสอบนะตรงนี้จะได้เริ่มที่เท่ากันครับ เริ่มครับ
Isayaw ng mabagal. Hawak kamay,
Pikit mata, sumasabay sa musika.
sumasabay
At night, I think of you.
I want to be your lady.
One, like a dream come true. Two, wanna be with you. Three, girl, it's plain to see that you're the only one for me.
You're just too good to be true.
Yeah.
Can't take my
อ่ะครับ ครบ สาม นาทีแล้วนะครับสำหรับ Rideword แล้วก็เซตที่เราใช้เก็บเลเวลหรือฟาร์มเป็นประจำนะครับผม เนาะโอเค เดี๋ยวผมว่าเราไปสรุปกันดีกว่า เดี๋ยวผมสรุปให้ทั้งหมดเลยครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับที่เมืองครับ มาครับ แถมครับแถมเนาะก็เดี๋ยวผมจะทดสอบ Rideword เขียวพร้อมกับใส่คอร์สดูด เอช พี ด้วยนะครับ มันบอกว่ามีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้น เอช พี ของตนเอง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันอีก สาม นาทีครับ พอดีผมไม่อยากให้มันคาใจครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ Rideword ฟ้า ส่วน Rideword ฟ้าไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์แล้ว เพราะผมใช้อยู่ผมรู้ว่ามันคือยังไง เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังครับสรุปกันที่เมืองครับผมมาครับ เรามาสรุปกัน เรามาอยู่ที่เมืองแล้วนะ อ่ะ ขั้นแรกครับ ผมขอสรุปแบบนี้ หนึ่ง Rideword เขียวนะครับ บวกแค่ศูนย์เนี่ย ก็รู้สึกว่ามันจะดูด เอช พี ไม่ค่อยทันนะครับ ก็แทบหมดเลยใน สาม นาทีนั้นเนาะ คือทุกตัวอย่างที่ผมทำมาเนี่ย ไม่มีการกดปั๊มไอตัวคุกกี้แบตเลยนะครับ ที่บวก เอช พี กับ เอช พี ผมกดปั๊มก็ต่อเมื่อเป็นการทดสอบครั้งต่อไปเท่านั้น เหมือนที่บอกเพื่อนๆนะ ทุกอย่างต้อง เอช พี และ เอช พี เต็ม แต่ระหว่างทางผมไม่ได้กดเลยนะครับ สาม นาทีนั้นเนาะ ก็ดูด เอช พี ไม่ทัน ส่วน เอช พี นะครับ ก็ตึง และก็มีฮิวบ่อย เออ สำหรับ Rideword เขียวบวกศูนย์ โดยที่เราไม่ใส่กระทะหรือมังกรแดงเลย อ่ะ ส่วนต่อมานะครับ Rideword ฟ้า ไม่ต่างกันครับ คือดูด เอช พี ไม่ค่อยทันเหมือนกัน ถ้ามีอย่างเดียว แล้วก็ เอช พี ก็จะตึง แล้วก็จะมีการฮิวบ่อย เผลอๆจะฮิวบ่อยกว่า Rideword สีเขียว นิดนึงนะครับ สักครั้งถึงสองครั้ง มันอาจจะอยู่ที่จังหวะ แต่ขอสรุปเลยว่า ระหว่างที่เราไม่ใส่กระทะสามแมงแดงกับ S กับกร เอส พี อะครับ Rideword เขียวกับ Rideword ฟ้าเพียวๆ ดูด เอช พี ไม่ค่อยทันเท่ากันครับ แล้วก็ดูด เอช พี ตึงๆพอกัน ก็คือดูดค่อนข้างจะน้อย เออ แต่ถามว่ายังรอดไหม ยังรอดครับ คลิปนี้ผมไม่ตายเลยนะ ที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเนี่ย แต่จะหิวมอนไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ ก็จะได้ในระดับ สี่ถึงห้า ตัว ตึงๆก็คือ หกถึงเจ็ด ก็จะเริ่มตึงแล้ว จะลากมาเป็น สิบ กว่าไม่ได้ครับ อ่ะ จบสำหรับ Rideword เขียวบวกศูนย์กับ Rideword ฟ้าบวกศูนย์ อันที่สองนะ Rideword เขียวบวกสี่ ในความรู้สึกผมและในการทดสอบดีขึ้นมานิดเดียวครับ บางจังหวะเฉยๆที่มันจะดูดติด มันก็จะติดขึ้นมาพอสมควรนิดเดียวครับ ไม่มีความต่าง แต่ก็ควรบวก ไม่ใช่บอกว่าไม่ควรบวกนะครับ ก็ควรบวก สรุปสำหรับ Rideword เขียวบวกสี่ ดูดดีขึ้นมาสักประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูดขึ้นมาดีกว่าแน่นอน แต่ไม่ได้ดีไปกว่าตอนบวกศูนย์นะครับ แบบดีดหรือก้าวกระโดดนะ แบบ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็ดีขึ้นมาสัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะ สำหรับ Rideword เขียวบวกสี่นะครับ ต่อมาอันที่สาม Rideword เขียวบวกมัฟมังกรแดงบวกกระทะสามแมงแดง ก็ขอออกตัวอีกนิดนึง ไม่ได้ทำบวกศูนย์ให้ ลืมครับ ดันเอาไปตีบวกสี่มาก่อน แต่เหมือนที่ผมสรุปไปเมื่อกี้ ต่างกันนิดเดียว อ่ะ เรามาสรุปในส่วนของตัวนี้ ใส่ full option ครบเซต ที่เราใช้เก็บเลเวล ฟาร์ม ดีเลยครับ ในความรู้สึกผม ดีขึ้นมาเยอะ ลากมอนได้ระดับที่เราเคยทำ แต่ละคนจะมีระดับที่ตัวเองเคยทำนะครับ ในการลากมอนในการฟาร์มจะรู้เอง สำหรับผมระดับที่ผมทำมันคือดีครับ ดูด เอช พี ทัน ดูด เอช พี มันก็ปกติ ช้าบ้างดีบ้างเป็นบางจังหวะครับ เพราะมันอาจจะได้ในส่วนของมัฟมังกรแดงมาช่วยด้วย แต่ไม่ได้น่าเกลียด ผมไม่ได้ปั๊ม ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ว่าผมไม่ได้ปั๊ม ก็โอเคครับ ระดับหนึ่งสำหรับ Rideword เขียวบวกสี่ Full Option ครับ ดีขึ้นมาเลย ใช้ได้เลยสำหรับสายฟรี ผมบอกเลยนะสำหรับสายฟรีไม่ต้องไปหาซื้อ Rideword สีฟ้าครับ ใช้ได้เลยนะสำหรับผมแต่คุณต้องมี สามแมงแดงหรือ สอง แมงแดง แล้วแต่คุณ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำสามแมงแดง และก็ต้องมี มัฟมังกรแดงด้วยเนาะอืม อ่ะ นี่คือสรุปของ Rideword เขียวบวกสี่ Full Option ครับ ต่อไป Rideword ฟ้า Full Option เป็นเซตปกติที่เราใช้ อันนี้ปกติครับ ดีกว่า Rideword เขียวบวกสี่ แน่นอน ผม confirm ความรู้สึกผมดูดดีกว่าครับ ดูดแรงกว่า ดูดทันกว่า อันนี้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็เก็บมันไว้ ดูดดีกว่า Rideword เขียวบวกสี่ Full Option ครับ เออ ก็เป็นเซตปกติของเราสำหรับ Rideword ฟ้า Full Option นะครับ แต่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 อย่าพึ่งฟันธง โดยผมจะบอกว่าถ้าคุณจะเอา Rideword เขียวบวกสี่ ให้ดีเท่า Rideword ฟ้าธรรมดา คุณต้องใช้ costume ที่ดูด เอช พี Absorbance ครับ เพราะอะไร เพราะ Rideword เขียว Full Option อาจจะดูด เอช พี ได้ขึ้นมาไม่ดีเท่ากับ Rideword ฟ้า Full Option ครับ ตอน Rideword ฟ้า Full Option ไม่มีคอร์สตัวนี้มันดูดดีกว่า แต่ถ้าคุณจะเอาให้ Rideword เขียว Full Option ดูด เอช พี ให้แรงเท่าๆ Rideword ฟ้าตอนไม่มีคอร์สตัวนี้ที่ดูด เอช พี นะครับ คุณต้องหาคอร์ส เอช พี อ่ะมาใส่ มันจะดูดได้แรงเท่ากับ Rideword ฟ้าธรรมดาเลยนะครับสำหรับในส่วนของ เอช พี นะ เออ ถ้าคุณใช้ Rideword เขียวบวกสี่นี่นะ โดยที่ costume ดูด เอช พี เนี่ย คุณไม่ต้องไปหา costume แพงครับ เหมือนที่ผมไปรีวิวอย่างคอร์สกระทง หรือตอนเนี้ยไปดูตลาดคอร์สอะไรที่อยู่ในหลัก สองถึง สาม เอ็ม ที่ option ได้ คุณเอาไป option และซื้อมานะครับ โดยที่หินก้อนเนี้ย มันอยู่ที่ราคา ห้า ถึง หก เอ็ม เอง ไม่ได้แพงครับ หินดูด เอช พี มันไม่ได้แพงเหมือน เอส พี นะครับ เนาะ ก็ไปหาซื้อมาใช้ ลงทุนในงบประมาณไม่เกิน อ่ะ ผมให้ตัวให้ต่ำๆไม่เกิน สิบ เอ็ม คุณจะได้คุณสมบัติที่ดูดดีแบบ Rideword สีฟ้าเลย อันเนี้ยผม confirm ครับ เออ ผม confirm นะ ก็คืออยากดูดดีด้วย Rideword ฟรี สีเขียวบวกสี่ ไปหาคอร์สเพิ่มเติมมาครับ ในการดูด เอช พี แล้วคุณจะไม่ต้องฮิวต้องปั๊มเลย เออ อันนี้ confirm ครับ กล้าฟันธงเลย ใช้ให้จริง แล้วก็เมื่อกี้ที่ทดสอบมาก็ลองย้อนไปดูก็ได้ครับ ความรู้สึกผมบอกได้เลยว่าเมื่อใส่ตัวนี้มาปุ๊บ ไอตัวที่ดูด เอช พี อ่ะ ดูดดีจริงๆครับ เท่า Rideword ฟ้าที่ไม่มีคอร์สส่วนดูด เอช พี เลย ดูดแรงเท่ากันครับ ถามว่าลงทุนอีกไหม ลงทุนครับ ต้องลงทุนซื้อแมงแดง ถ้าคุณมี Rideword เขียวนะ สมมุติคุณเป็นผู้เล่นฟรี มี Rideword เขียว ลงทุนซื้อแมงแดงสัก ตอนนี้มันใบเท่าไหร่อ่ะ สัก ห้า เอ็ม ก็ประมาณ สิบห้า เอ็ม ได้ ตีสัก ตีสักต่ำๆ กระทะสามแมงแดง หรือ กาต้าอะไรของคุณผมไม่รู้นะ คุณไปดูของคุณของคุณเอง ผมยึดในของผม กระทะสามแมงแดงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เอ็ม อันนี้ถูกแล้วครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เอ็ม ก็ประมาณ ยี่สิบห้า เอ็ม ใส่เลดิก หรือจะใส่ไอ้นี่ก็ได้ เพราะของมันถูกแล้ว ใส่ฮาร์ปี้ก็ได้ครับ ไม่มีผล ก็อันเนี้ยตีซะประมาณ ห้า เอ็ม ฮาร์ปี้มันหลักแสนครับ เออ เป็นเท่าไหร่แล้ว ผมตีสูงๆไว้ให้ก่อนนะ เผื่อคุณไปได้ถูก เป็น ยี่สิบห้า เอ็ม ยี่สิบห้า เอ็ม บวกกับคอร์สตัวนี้ ประมาณอีก ห้าถึงเจ็ด เอ็ม ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เอ็ม ครับ แต่ถ้าจบมีงบแค่ ยี่สิบห้า เอ็ม ไม่ต้องหาตัวนี้มาใช้ก็ได้ แต่ไม่ต้องลากมอนมาแบบเยอะๆมากนะครับ แต่ลากได้มาเยอะๆ ลากได้ครับ เยอะๆ ลากได้ ดูดทันเหมือนกัน แต่ดูดไม่แรงเท่า Rideword ฟ้า ก็ยังยืนยันคำเดิม เออ เซิร์งได้ไหม เซิร์งได้ครับ ใช้ Rideword เขียวเดินเซิร์งที่แมกมาได้ เหมือนกัน แต่ถ้าคุณมีคอร์สด้วย คุณเดินเซิร์งมันกว่าปกติแน่นอนครับ เนาะ เออ วันนี้ มาไขข้อข้องใจให้หมดเลย จบครบทุกอย่าง ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ผมไม่มีส่วนอะไรที่สามารถจะดูด เอช พี เอส พี ได้มากกว่านี้แล้ว เท่าที่ของผมมีนะครับ ธรรมดานะ ไม่ได้ option อะไร เดี๋ยวหาว่าโกง ไปเอาปีก option เอช พี เอส พี มาใส่หรือเปล่า ไม่มีครับ ธรรมดาครับ ไม่ได้มีส่วนไหนบอกว่าเป็น เอช พี เอช พี ครับ อันนี้ใส่แค่เพิ่ม เอช พี เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนไหนดูด เอช พี หรือ เอส พี เหมือนกัน อันนี้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับ เอช พี เอส พี ครับ ทุกอย่างเคลียร์นะครับ ผมไม่ได้ ไปแอบใส่อะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างตรงไปตรงมาที่พิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นครับ โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปทดสอบ Rideword เขียวหรือ Rideword จีนแดง พร้อมกับ Rideword ฟ้า ผมบอกเลยไม่จีนแดงต่อไปนะครับ ใช้ได้ใกล้เคียง Rideword ฟ้าเลยสำหรับสายฟรี แต่อยู่ในเงื่อนไขคุณต้องมีกระทะสามแมงแดงหรืออะไรก็แล้วแต่ในสายอาชีพคุณสามแมงแดง บวกกับ มัฟมังกรแดง คุณเดินเซิร์งได้เลยครับ อันนี้ ผมกล้าการันตี เนาะ ยิ่งคุณเลเวลสูง คุณยิ่งเดินเซิร์งได้สบาย คุณอาจจะเปลี่ยนไปใช้สองแมงแดงก็ได้ ก็ ไว้เท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้นะครับ บอกผมหน่อย ผมผิดพลาดตรงไหนเนาะ หรือเพื่อนๆอยากเพิ่มเติมตรงไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วก็วันนี้ถ้าผมพูดวกไปวนมา ก็ขออภัย ค่อยๆฟังแล้วกันนะครับ เนาะ แล้วตรงไหนที่ผิดพลาด ก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ทดสอบ Run on Product ให้ดูจริงๆ เนาะ ไม่ได้ทดสอบกับใคร มันไม่ค่อยเห็นภาพ โอเคครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคุณดูนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Viva ด้วยแล้วกัน และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นอะไรคอยติดตามรับชมไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
Isayaw ng mabagal.
Gusto ko, ako lang gusto.